นี่ทำไมพามาร้านอาหารห่วยๆแบบนี้ล่ะ ไหนบอกว่าตัวเองเป็นหมอไง
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับมิย่าพอดีว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่นะครับไว้ตั้งตัวได้เมื่อไหร่ผมจะพาไปร้านหรูๆนะครับ
อย่าบอกนะว่าแกเป็นหมอถังแตกอะโอ๊ยจะบ้าตาย
พอดีผมมีหนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับไว้เคลียร์ตัวเองเสร็จแล้วเมื่อไหร่ผมจะพา
โอ๊ยเก็บเงินเอาไว้อุดปากแกเถอะไอ้หมอกระจอก
มียาสาวหน้าตาดีที่รับงานรีวิวสินค้าปะปลายตอนนี้มียาถึงกับแสดงท่าทีไม่พอใจออกมาอย่างหนักเมื่อรู้ว่าชายที่ตนนัดมาจากแอปหาคู่จะเป็นคุณหมอถังแตกที่มีหนี้ล้นตัวทำให้มียาถึงกับกุมขมับและเดินเชิดออกจากร้านอาหารข้างทางแห่งนี้ไป
แม่งเอ้ยฉันจะบ้าตายนัดเจอหมอคนล่าสุดรู้ป่ะมันมีแต่หนี้ฉันคิดแล้วว่าได้หมอความงามมายังไงนะฉันต้องได้ทำหน้าฟรีตั้งนั่งนอนสบายแน่ๆแต่สรุปกลายเป็นหมอจับกังไปซะได้ แกนี่นะจะติดใจอะไรอาชีพหมอนักหนาเราต้องเจาะจงว่าต้องเป็นหมอความงามหมอสันด้วยถามจริงติดใจอะไรขนาดนั้น ก็ฉันเคยบอกแล้วไงว่าฉันเคยมีแฟนเป็นหมอแล้วเขาดูแลดีหน้าก็ได้ทำฟรีไหนจะเงินเดือนเขาที่เยอะมากๆอีกด้วย แต่แกก็ต้องการแค่เงินนี่นะไม่ใช่ต้องการความรักอะไรสักหน่อยแบบนี้อาชีพไหนก็เหมือนกันปะวะ ไม่เหมือนจ้ะอาชีพอื่นทำหน้าให้ฉันได้มะก็ไม่ได้ งั้นเป้าหมายของฉันก็คือหมอหมอโอลลี่อ่ะได้ยินมะ
ชมพู่ได้ยินเพื่อนพูดแบบนั้นเธอก็ได้แต่ส่ายหน้าไปมาอย่างเหนื่อยใจเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมามียามักจะเดทกับอาชีพหมอบ่อยมากแต่ก็เจอแต่อะไรที่ต่ำกว่าเกณฑ์เสมอพอเจอสูงกว่าเกณฑ์คุณหมอพวกนั้นก็ไม่เล่นด้วยอีกทำให้มียาต้องมีชีวิตที่วนลูปแบบเดิมซ้ำๆตลอดมา ในวันต่อมามียาก็ได้นัดกับชมพู่มาที่ร้านเสริมสวยด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสผิดปกติจนชมพู่อดที่จะพูดถามไม่ได้
นี่แกดีดาอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าได้ผู้ใหม่อีกแล้ว ก็แง่ละจ้าคนมันสวยอะเนาะคนนี้โปรไฟล์ดีมากเห็นว่าเป็นคุณหมอที่คลินิกความงามแถมยังมีคลินิกเป็นของตัวเองด้วยนะ มันจะเลิศจริงๆใช่ไหมรอบเนี้ยว่าแต่เขาชื่อว่าอะไรอะ คนนี้ชื่อหมอเปรมจะเลิศไม่เลิศก็ต้องลองดูปะวะ อ๋อที่ชวนฉันมาร้านเสริมสวยนี่คือจะเตรียมไปออกเดทใช่ไหม ถูกแล้วจ้ามีออกเดทเย็นนี้
หลังจากที่มียากับชมพู่เสริมสวยกันเสร็จแล้วมียาก็แยกตัวออกมาหาชุดสำหรับเดทในครั้งนี้ซึ่งเดทในครั้งนี้มียารู้สึกทุ่มเทเพราะผู้ชายดูมีเงินและนัดในร้านหรูๆอีกด้วย ถึงเวลาที่จะต้องเจอกันมียาดวงตาลุกวาวเพราะเป็นร้านอาหารในฝันของเธอเลย
นัดมาที่ร้านอะไรแบบนี้ได้ ผู้ชายคนนี้ต้องรวยมากแน่เลยอะและดูในรูปเทสดีสุดๆ เอาละเว้ย มีที่เกาะใหม่สักที
มียาคิดในใจก่อนจะมีพนักงานพามาที่โต๊ะซึ่งหมอเปรมนั่งรออยู่แล้วแต่ที่สะดุดตาของมียาคืออีกคนใส่แบรนด์เนมทั้งตัว
คุณหมอเปรมหรือเปล่าคะ
อ่าใช่ครับ คุณมีญาติใช่หรือเปล่า สวยกว่าในรูปอีกนะครับเนี่ย
ปากหวานจังเลยค่ะ แต่ยังไงขอโทษที่ให้รอด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรเลยครับ ผมรอได้ แล้วก็เต็มใจรอด้วยฮะ
หลังจากละลายพฤติกรรมกันเรียบร้อยแล้วมียาก็เห็นว่าเปรมเป็นคนที่ดูมีภูมิฐานมากกว่าเดิม
หมอเปรมเป็นหมอมากี่ปีแล้วเหรอคะ
ก็หลายปีมากๆแล้วครับ ผมมีคลินิกความงามด้วยนะ อย่าไปเที่ยวเล่นสักหน่อยมะ
อุ๊ยจริงเหรอคะ อยากไปมากๆเลยค่ะ พอดีอ่ะมียาอยากร้อยไหมที่หน้าอยู่พอดี
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมทำให้ฟรีเลยก็ได้
คุณหมอน่ะใจดีกับมียาจังเลยนะคะ แบบนี้เดี๋ยวมียาก็หลงจนโงหัวไม่ขึ้นหรอกค่ะ
มียาพูดคุยอยากล้อกับหมอเปรมไปสักพักหลังจากแยกย้ายกันหมอเปรมก็ขอมาส่งแต่มียาปฏิเสธเพราะเธอจะต้องมาที่สถานที่แห่งหนึ่งที่เธอชอบมานั่นก็คือบ่อนการพนัน ระหว่างที่มียาเล่นการพนันอยู่นั้นจู่ๆก็มีสายโทรเข้ามาจากหมอเปรมทำให้เธอจำเป็นต้องแยกตัวออกมาข้างนอกเพื่อคุยโทรศัพท์แต่ระหว่างที่จะเดินกลับเข้าไปด้านในสายตาของมียากลับเห็นใครบางคนยืนรออยู่
ปอน วันนี้เข้าบ่อนไม่โทรบอกฉันเลย
ผมทักบอกมีย่าแล้วนะ แต่มีย่าไม่อ่านเองหรือเปล่า แล้ววันนี้รวยเหรอ ถึงมาเล่นที่นี่เนี่ย
ก็พอจะมีอ่ะเหมือนจะได้ที่เกาะใหม่แล้วแหละ ว่าแต่เงินที่ฉันให้ไปอ่ะ ปอนพอใช้ไหมล่ะ
ไม่พอเลยดิ พอจะมีสัก50,000หรือเปล่า
มันมีไม่พอนะสิ เอาไป20,000ก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะโอนให้อีก
ปอนตกปากรับคำไปก่อนจะกอดคอของมียาเดินเข้าไปเล่นในบ่อนด้วยกันตลอดเวลาที่ผ่านมามียาได้เงินจากใครมาเธอมักจะลงกับการเข้าบ่อนและเลี้ยงดูปอนเสมอ ในเช้าวันถัดมามียานัดเจอกับเปรมที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า คุณร้องไห้ทำไมอ่ะ
หมอเปรมคะ แม่ของฉันนะกำลังป่วยหนัก และตอนนี้ฉันเอาเงินรักษาแม่หมด จะไม่มีเงินเหลือแล้ว คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ อยากจะให้ผมมันช่วยเท่าไหร่
สัก50,000ได้ไหมคะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมโอนให้เลย เดี๋ยวมิย่าไปเที่ยวเล่นที่คลินิกผมก่อนได้นะ สบายใจแล้วเมื่อไหร่ค่อยไปหาแม่มิย่าเถอะครับ
อีหน้าโง่เอ้ยแม่ฉันน่ะตายไปตั้งนานเลยยะได้มา50,000ให้ปอน30,000เก็บไว้เล่นพนันชิวๆอีก20,000อุ้ยรวย
หมอเปรมพามียามาที่คลินิกตามที่บอกไปซึ่งมียาตอนนี้ได้เงินมาแล้วจึงคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาถ้าหากอีกฝ่ายจะพามาที่นี่
เอ๊ะทำไมมันดูเงียบๆห่างไกลผู้คนจังเลยล่ะคะ
อ๋อพอดีคลินิกผมเปิดตอนตี2นะครับ ตามชื่อคลินิกเลยศัลยกรรมตี2พอดีว่ามันเป็นเคสเปิดคลินิกของแม่ผมนะครับ
แปลกๆดีนะคะแล้วลูกค้ามาตอนตี2ตลอดเลยเหรอคะ
ประมาณนั้นแหละครับ
เปรมว่าจบก็พาเดินเข้ามาในร้านมียาก็มองว่าด้านในดูหรูใช้ได้แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่ได้รู้สึกว้าวเท่าไหร่นัก
คลินิกบ้าอะไรว่าจะมาเปิดตอนตี2แต่ก็จะพยายามเชื่อแล้วกันวะ ฟรีหรือเปล่าคะถ้าฟรีก็ตกลงอยากจะลองอยู่ค่ะ
สำหรับคนสวยของผม แน่นอนว่าฟรีอยู่แล้วครับ
งั้นตกลงค่ะแล้วมียาก็อยากร้อยไหมด้วยอะค่ะได้ไหมอะ
ได้สิ เอาตามที่มิย่าอยากทำได้เลย
เปรมตอบรับมียาอย่างอ่อนโยนและอ่อนหวานทำให้มียารู้สึกได้ใจที่สามารถทำให้เหยื่อกระเป๋าหนาคนนี้ติดกับดักของเธอได้ หลังจากวันนั้นมียาก็นำเงินไปถลุงจนเหลือติดตัวไม่เยอะแล้วเธอจึงมาหาชมพู่เพื่อคิดแผนหลอกหมอเปรมอีก
นี่ชมพู่ฉันว่านะฉันจะเอาขนมไปฝากหมอเปรมแล้วขอเงินเข้ามาอีกสัก50,000ว่ะ ล่าสุดแกก็เพิ่งได้มานี่แกเอาไปใช้อะไรหมดวะเนี่ย เข้าบ่อนรอบนึงก็หมดแล้วป่ะนี่ฉันวางแผนเอาไว้หลายอย่างแค่หลอกเอาเงินแล้วบอกว่ารถเสียดีกว่าป่ะ แกนี่นะมันชั่วได้ใจจริงๆที่นี่นะไม่มีที่อยู่ของคนดีหรอกย่ะฉันไปหาหมอเปรมละไหนจะต้องไปเข้าบ่อนอีก
มียาออกมาจากชมพู่ก็ซื้อขนมมาให้กับหมอเปรมที่คลินิก
ขนมเบื้องเนี่ยน่าอร่อยนะครับเนี่ย ขอบคุณนะครับที่ซื้อมาให้
ไม่เป็นไรเลยค่ะมียาเต็มใจให้ว่าที่คุณแฟน
ปากหวานจังเลยนะครับว่าแต่ผมบอกมิย่าหรือยังว่าผลิตภัณฑ์ใหม่เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาเย็นนี้น่ะ
แบบนี้ต้องได้ฉีดฟรีแล้วไหมเนี่ย
อ๋อได้ครับงั้นเดี๋ยวมิย่ามาหาผมตอนตี2แล้วกัน เดี๋ยวผมเตรียมไว้ให้
ได้สิคะแต่หมอเปรมพอจะมีเงินให้มียายืมสัก50,000ไหมคะ
พอมีอยู่ครับ เดี๋ยวผมโอนให้เลยก็แล้วกัน
มียายกยิ้มส่งไปให้หมอสุดหล่อก่อนที่หมอเปรมจะอาสาไปส่งมียาที่คอนโดทว่ามียากลับเจอปอที่มายืนดักรอเจออยู่
นี่มายืนอะไรอยู่ตรงนี้ โอ้ยแม่งเอ้ย เพิ่งจะได้มา50,000นี่ต้องเสียอีกแล้วเหรอ เออเอาไป เดี๋ยวโอนให้ บัญชีเดิมใช่ไหม
ขอบคุณนะมิย่า ขอบคุณจริงๆ
มียาถึงกับถอนหายใจออกมาอย่างหนักเมื่อเงินที่ได้มาจากหมอเปรมถูกปอนดึงไปหมดแล้ว มียาเดินขึ้นมาในห้องของตนเองเธอจึงกดโทรออกหาหมอเปรม
ครับมิย่า มีอะไรหรือเปล่า
หมอคะ พอดีเงินที่หมอให้มา มันไม่พอที่จะจ่ายค่ารักษามะเร็งของแม่มียานะคะ มียาขอยืมหมออีกได้ไหมคะ
ได้ครับ งั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน มิย่ามาหาผมตอนตี2นะ เดี๋ยวผมฉีดหน้าให้มิย่าด้วย และผมจะเอาเงินสดที่พอมีในตอนนี้ไปให้มิย่าด้วยครับ พอดีว่าในบัญชีผมหมดเกลี้ยงแล้วอะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวคืนนี้มียาไปหานะคะ
หลังจากวางสายหมอเปรมไปช่วงเย็นมียาก็ตรงมาที่คลินิกในตอนดึกแต่เมื่อมาถึงจากที่มียาคิดว่าจะต้องคึกครื้นกลับเป็นคลินิกที่เงียบมากสมกับชื่อคลินิกศัลยกรรมตี2
ทำไมเงียบแบบนี้ล่ะคะ มียาคิดว่าจะมีคนเยอะกว่านี้ซะอีก
พอดีผมเพิ่งเปิดคลินิกนะ มีย่ากลัวหรือไง อยากจะกลับก่อนไหมล่ะ
ไม่ดีกว่า แล้วเงินที่หมอบอกว่าจะให้อยู่ไหนเหรอคะ
เดี๋ยวฉีดหน้าเสร็จแล้ว ผมเอาเงินสดให้นะ มีย่าต้องใช้กี่บาทครับ
สัก100,000ได้ไหมคะ
แน่นอนว่าได้ครับ เดี๋ยวมีย่ารออยู่ที่เตียงก่อนนะ ผมเตรียมแป๊บหนึ่ง
มียาเดินไปนอนที่เตียงอย่างว่าง่ายตอนนี้เหมือนเธอกำลังคิดเรื่องเงินจนหลงลืมไปว่าทุกอย่างที่นี่มันแปลกมากๆซึ่งหมอเปรมก็กลับมาพร้อมกับของที่เตรียมจะฉีดเข้าไปในใบหน้าของมียา
ผ่อนคลายนะครับ พอดีว่าเป็นยาเสริมความงาม ที่ผมเพิ่งได้มาจากต่างประเทศด้วย
หมอเปรมมือเบาจังเลย อ่อนโยนจังเลยนะคะ
ครับ ผมไม่ได้อ่อนโยนแค่เวลาฉีดหน้านะครับ ผมน่ะอ่อนโยนกับแผนงานหลายๆแผนงานของผมด้วย ผมชอบอะไรที่มันช้าๆ แต่ว่าได้ผลดีนะครับ
หลังจากฉีดหน้ามาแล้วมียารู้สึกว่าตนเองเพลียๆพอส่องกระจกกลับเห็นว่าหน้าของเธอบวมผิดปกติ
หมอ ทำไมหน้าฉันเป็นแบบนี้ ทำไมมันบวมผิดปกติแบบนี้ล่ะคะ
ใจเย็นๆก่อนมีย่า มันก็ปกติ
ปกติบ้าอะไรอ่ะมันทั้งเจ็บแล้วก็บวมขนาดนี้ยังจะมาบอกว่ามันปกติอีก นี่เป็นหมอจริงปะเนี่ย
หมอเปรมมองใบหน้าของมียาก่อนจะยกยิ้มแบบจิตๆส่งไปให้มียาจึงอ้าปากจะด่า แต่กลับต้องชะงักเมื่อจู่ๆประตูห้องหนึ่งเปิดออกพร้อมกับร่างของปอและชมพู่ที่ซ่อนตัวอยู่เผยออกมายืนข้างหมอเปรม
นี่มันบ้าอะไรวะ ปอนชมพู่มาได้ไงอะ
มีย่าฉันถามอะไรหน่อยสิ
อะไร ฉันไม่มีเวลามาตอบคำถามแกหรอก แกต้องรักษาหน้าฉันก่อนสิ
บอกให้ใจเย็นก่อนไงคำถามของฉันที่จะถามน่ะมีอยู่ว่าเธอรู้จักหมอปาล์มหรือเปล่า
หมอปา ไม่ฉันไม่รู้จักอย่ามาถามอะไรซีซัวนะ
งั้นเหรอ ไม่รู้จริงๆเหรองั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะมิย่าว่าหมอปาล์มน่ะคือใคร
ในอดีตหมอปาล์มที่เป็นพี่ชายของเปรมกับปอนได้คบหากับมียาจนกระทั่งวันหนึ่งหมอปาล์มได้สูญสิ้นทุกอย่างแถมยังเป็นหนี้หลักหลายล้านเพียงเพราะหมอปาล์มรักมียา
อะไรเนี่ยพี่หมดตัวแล้วเหรอพี่ปาล์มแล้วมาบอกว่าตัวเองเป็นหนี้ในตอนที่มียาจะไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยนะพี่บ้าไปแล้วปะมียาต้องไปต่างประเทศพี่ต้องให้เงินมียาเดี๋ยวนี้นะ
พี่หมดตัวแล้วจริงๆอ่ะต่างประเทศนะรอก่อนได้ไหมไว้พี่หากู้ได้ค่อยไปนะ
โอ๊ยไอหมอกระจอกเราเลิกกัน
มีย่าพี่ไม่อยากเลิกกับมีย่าเลยนะ
ไม่เราเลิกกันพอกันทีไอหมอจับกัง
หลังจากเหตุการณ์วันนั้นเกิดขึ้นมียาก็ไม่ติดต่อกลับไปหาปาล์มอีกเลยแต่จะมีเพียงหมอปาล์มที่ติดต่อกลับไปหาและตามตื้อมียาจนสุดท้ายมียาใช้น้ำกรดสาดเข้าที่ใบหน้าของหมอปาล์มจนเสียโฉม
พี่ปาล์มเลิกร้องไห้ให้ผู้หญิงแบบนั้นเถอะนะกินข้าวได้แล้วรักษาตัวจะได้กลับไปทำงาน พี่โคตรเจ็บเลยว่าเปรม พี่ไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้พี่มีเงินสดแค่200ติดตัว พี่ไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆ แต่ว่าพี่ยังเหลือครอบครัวอยู่ไงพี่หมดตัวก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันใหม่ได้นะพี่ปาล์ม
เปรมรู้เรื่องราวทุกอย่างก็รีบตรงไปหาหมอปาล์มแต่หลังจากนั้นเพียงไม่นานหมอปาล์มตัดสินใจจบชีวิตตัวเองไปในที่สุด
จำหมอปาล์มได้ใช่ไหมจำได้แล้วใช่ไหม
หลังจากเปรมเล่าจบทำให้มียาที่ฟังจบถึงกลับสติหลุดจนปอนต้องขยับไปพูดไกลๆเพื่อให้สติของมียากลับมา
ชมพู่แล้วแกไปยืนข้างพวกเวรนี่ทำไม มียา ฉันคงได้เปิดตัวจริงๆสักทีนะ ฉันกับปอนน่ะเราคบกันมานานแล้ว และที่ฉันมาตีสนิทแกก็เพราะว่าอยากช่วยครอบครัวของปอนแก้แค้นผู้หญิงมากๆแบบแกไง
เอ้ยผมก็ไม่ได้อยากหลอกอะไรเธอนะมีย่าแต่ว่าเงินที่มีย่าให้ผมมาน่ะผมคืนพี่เปรมหมดเลยเจ็บไหมล่ะ
นี่แกหลอกฉันแบบนี้ได้ไงไอ้ปอน
และพี่ปาล์มพี่ชายของผมสมควรจะถูกหลอกหมดตัวแล้วโดนสาดน้ำกรดหรือไง
นี่ฉันตกหลุมพรางครอบครัวเวรนี่จริงๆเหรอ ไม่รู้แหละหน้าฉันตอนนี้มันบวมมากต้องหาทางแก้ให้ฉันเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นฉันจะฟ้องให้หมดทุกคนรวมทั้งแกด้วยไอ้เปรมไอ้หมอเถื่อน
ผมก็ไม่เคยบอกนะว่าผมเป็นหมอจริงๆนะ <laughs> อย่าเพิ่งตกใจขนาดนั้นผมน่ะเรียนวิศวะและชุดหมอพวกนี้น่ะคุณไม่เอะใจหน่อยเหรอว่ามันมีชื่อหมอปาล์มติดเอาไว้
ไม่จริง
ปาล์มเปรมปอนพวกเราพี่น้องท้องเดียวกันคุณคงไม่รู้สินะมีย่า
ในระหว่างที่มียากำลังรู้สึกสับสนอย่างประดังประดาเข้ามาใบหน้าของเธอค่อยๆบวมคล้ายกับลูกแตงโมจนรู้สึกปวดหน้าไปหมด
นี่ช่วยฉันด้วยนะ ช่วยฉันทีฉันปวดหน้าไปหมดแล้ว
ช่วยยังไงดีอะตอนที่พี่ผมหน้าเสียโฉมหมดเนื้อหมดตัวเขาก็ขอร้องคุณแบบนี้ไม่ใช่เหรอให้มาดูครั้งสุดท้ายนี่นา แต่ว่ามิย่าตอบว่าอะไรนะปอน อ๋อใช่คำว่าตายตายไปซะอยู่ไปก็หนักโลกไหมครับพี่เปรม อ๋อใช่ปอน งั้นวันนี้ผมขอพูดคำนี้กับผู้หญิงอย่างคุณหน่อยก็แล้วกัน
ไม่ ฉันไม่อยากฟังขอร้องเลยฉันทรมาน
ตายตายไปซะคนแบบคุณน่ะอยู่ไปก็รกโลก <laughs>
สิ้นเสียงนั้นทั้งสามคนก็หัวเราะร่าออกมาแล้วเดินข้ามมียาที่นอนทุรนทุรายอยู่บนพื้นของคลินิกเถื่อนแห่งนี้ เพียงเวลาไม่นานยาที่เปรมฉีดใส่ใบหน้าของมียาก็แสดงประสิทธิภาพที่รุนแรงขึ้นมียาร้องไห้ปานจะขาดใจเสียงสุดท้ายของหญิงสาวดังขึ้นมาว่า
ฉันขอโทษ
สิ้นเสียงนี้ทุกอย่างก็เงียบสงัดเพราะต่อให้เธอจะขอโทษปาบให้ตายตอนนี้ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงขอโทษของเธอแล้วรวมทั้งใบหน้าของผู้ชายหลายคนเพียงไม่นานเท่าไหร่นักใบหน้าที่บวมมาก็แตกกระจายออกมาเป็นเสี่ยงๆเละเทะเต็มคลินิกเถื่อนที่มีชื่อว่าศัลยกรรมตี2